เอาไหวไหมไหวไหมไหวนะ เก่งมากเลยนะเนี่ย โอ้มาเลยมาเลยสไลด์เลย ไหน โอ้ไปมาไปถ่ายแดนนี่ดีกว่า เป็นไงมั่งครับ เล่นครบถึงไหนแล้วครับ เอาเลย ไหนแดนนี่โชว์เลยนะครับ อันไหนที่แดนนี่ favorite ชอบที่สุดคืออันไหน ชอบที่สไลเดอร์ไหนครับลูก ชอบสีแดงนี่ใช่ไหม มาเลย 90เอาลงมาเลยแดนนี่ตามมาเลย
มีทั้งหมด 11 สไลเดอร์เลยนะที่นี่
เอาลงมา เร็วๆเอาหลบทางให้เพื่อนด้วยเอากิ้งออกมาเลยเพื่อนรออยู่ ไปเอาไปเร็ว
bye bye เพื่อนเหรอ
แต่แดนนี่เล่นให้มันถูกทางหน่อย โอ้โหสูงไปไหมเนี่ย สูงไปไหมเนี่ย สูงไปไหมคะคุณ สูงไปไหมคะคุณ คุณคนนั้นนะคะ ไอ้เจ้าเด็ก2 ขวบคนนั้นน่ะฮะ มาฝึกรอดอเหรอคนเนี้ยฮะ
ก็เขาไม่อยากเกณฑ์ทหารน่ะ เตรียมซ้อมไว้ก่อนเลย นักกีฬาปีนป่ายทีมชาติ
ที่เก่าเวลาเดิม อาทิตย์หนึ่งมากี่วันสารภาพมา
ทุกวัน
4545ออกแน่งวดนี้ พี่เจมี่ใส่หน้ากากเข้าไปด้วยครับ
ทำไมกลิ่นมันถึงมีกลิ่นแปลกๆ
เขาทำความสะอาดไงครับลูก โอเคไปเลย เวลาทำความสะอาดนะคะก็คือ 11 บ่ายบ่าย 3 5 โมงเย็นแล้วก็ทุ่มหนึ่ง
คือทำความสะอาดกันทีนึงครึ่งชั่วโมงเลยต้องดูเวลาดีๆก่อนมา แล้วก็เหมาะกับเด็ก 3-6 ส่วนสูง 90-120
วันนี้เรามาเล่นน่าจะเล่นเกินหลายครั้งแล้วแต่มาม่ายังไม่ได้ตัดวิดีโอมาม่ายังไม่เคยตัดเลยสักครั้ง
ไออัน
คราวนี้เราวันนี้ไม่ค่อยมีคนเราก็เลยจะมารีวิวกันแบบเต็มๆเลยไอ้ตรงนี้ก่อน
วันนี้พวกเราจะเป็นทัวร์10สไลเดอร์
10สไลเดอร์ดูซิว่ามีอะไรมั่ง
ทัวร์10สไลเดอร์
คือจริงๆอันนี้เรามาเกือบทุกวันแต่ยังไม่เคยเล่นรีวิวเต็มๆเลยนะว่ามันมีอะไรมั่ง
เจมี่จะฟังข้างนี้
ก็คือที่ปีน
ชิวๆเหอะเพราะพี่เจมี่อายุเกินละ แล้วส่วนสูงก็เกิน 120 ไปตั้งไกลแล้ว
<laughs> 10สไลเดอร์แล้วกี่ชิงช้า โอ้ยโตไปแล้วมั้ง จริงๆเขาถึง6 ขวบนะ
แล้วก็สไลเดอร์แรก
โอเค this one โอเค
อันนี้
เป็น mesh
นี่หนูไปเล่นแหละ อันนี้ระวังนะถ้าใส่ถุงเท้าเหมือนเจมี่
ลื่นมาก โอเค
ที่จริงถ้า ไม่ใส่ถุงเท้าจะเป็นแบบนี้จะเป็นอย่างนี้
โอเค ไป
นี่ก็คือชิงช้าที่เป็น อุปกรณ์เป็น
อ่ะให้ Dany ดีกว่าโน่นมาแล้วโน่นแล้ว
หนึ่งใน favorite ของ playground
โอเค2 3นับเลย4
อันที่สอง
5อ่ะอันนี้อันที่5 Dany เลื่อนลงมาโชว์สิ5แล้วนู่น 6อันนั้น6อันนั้น6
อันที่สอง อันนี้ก็คืออันที่สอง
แล้วก็มีชิงช้าซ่อนอยู่ข้างใต้ด้วยเป็นชิงช้าที่พี่เจมี่จะไม่สามารถเล่นได้เพราะมันจะหัวโขก เดี๋ยวนี้ขึ้นอันนี้สิ7
เฮ้ย
7
นับอะไรจะเร็วขนาดนั้น
อันนี้เจ๊งแล้วด้วยเพราะว่าที่ปีนหาย <laughs> อะไรเนี่ย
อันนี้คือ7แล้ว
ไม่ถึงเดือนเปิดไม่ถึงเดือนที่ปีนหายแล้ว
อันนี้ก็คืออันนี้ก็คือสองอันก็คือ3 4
7
5 6 แล้วก็อันนี้ก็คือ7
อันนี้ 7 แต่นี่ลงมา7อ้าวไป
อะไรไม่ขยะ
8
เจมี่จะอะไรไม่ขยะ
ใช่ที่มันเล็กเกินไป อ้าวอันที่8ขึ้นเลยสีแดง8 9 10แค่นี้ก็10แล้วครึ่งสนามเอง ขึ้นมา แค่ครึ่งสนามก็10สไลเดอร์แล้ว ดังนั้น Dany เขาจะเรียกที่นี่ว่า10สไลเดอร์
8
ชั้น4 5 4 5 4ก็ได้5ก็ได้วาย นี่คือ
อันนี้ก็คือสไลเดอร์อันที่8
อ้าวแล้วคนนี้ล่ะครับจะไปสไลด์ไหมครับพี่เจมี่เขาลงไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย เล่นเก่งนะเนี่ยเดี๋ยวนี้ปีนเองอะไรเลยนะเนี่ยฮะ
And you made it!
ไม่เด็ด
แล้วก็เดี๋ยวเจมี่จะรีวิวอันที่9
โอ้โห เจมี่อย่าจับมือหมามา
เดี๋ยวเจมี่จะรีวิวอันที่9
นี่10แล้ว
อันนี้9เอ้ยอันนี้8
10 10
เดี๋ยวเจมี่จะ รีวิวอันที่90เองอันนี้
พี่เจมี่ระวังน้องครับพี่เจมี่ระวังน้อง เออ ไม่เอาเล่นคู่กับน้องดิ
อันที่10
อ่ะ1 2 3 90
อันนั้นก็ครบแล้วที่จริงมี11ด้วย
ใช่
นี่
แล้วก็จะเป็น 11 สไลเดอร์ จริงมีทั้งหมดสไลเดอร์ทั้งหมด 11 อันเอาขึ้นเลย แล้วก็ชิงช้าทั้งหมด 1 2 3 4 5 5 ชิงช้า 5 ชิงช้า 11 สไลเดอร์
ปกติเจมี่จะขึ้นแบบนี้ด้วยนะให้น้ำหนัก
อ่ะสอนน้องสอนน้อง ชิงช้าที่นี่ดีด้วยเล่นง่าย Dany เล่นเองได้มาม่าไม่ต้องแกว่งเล่นได้เลย แต่ Dany เล่นให้มันถูกทางหน่อยเออ
มันจะไปโผล่ไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิ โอ้โห สูงไปไหมเนี่ย สูงไปไหมเนี่ย ทำไมต้องเตะขาด้วย โอ้ยไปแล้ว เบื่อแล้ว สไลเดอร์ดีกว่า ไม่เห็นจะรับตรงไหนเลย
มันรับตรงที่ยังต้องพยุงแบบนี้
มันจะขึ้นยากนิดนึงเท่านั้นเอง Dany ขึ้นทางธรรมดาดีไหมลูก ต้องโลดโผนขนาดนั้นเลยเหรอ ต้องโลดโผนขนาดนั้นเลยเหรอ โอเค
แล้วก็รีวิวสไลเดอร์อันที่11 1 2 3ไอ้หนอนตัวเนี้ย
อ่ะ
ขนาดเจมี่ยังเข้าได้เจมี่7 ขวบแล้ว
มันรูเล็กจะตาย แล้วตาก็หายไปแล้วด้วย เดี๋ยวต้องไปดูคลิปเก่าซิว่า ที่คราวที่แล้วเรามานี่ตาย ครั้งแรกสุดที่เรามาตายังอยู่ไหม ชอบที่สุดคืออันไหน Dany ชอบอันไหนมากที่สุด อันนี้เปล่า อ่ะ ลงมาเลย เออ Dany ลงมาเลยครับ เพื่อนรออยู่ เพื่อนรออยู่ หนูลงมาเลย Dany ลงมาเลยเพื่อนรออยู่ ไป อ้าว ไปเร็ว ลงมาสิ เร็ว ลงมา ลงมายัง
ให้พี่เขาไปก่อนได้ไหม พี่ไปก่อนเลย
อ๋อ เย้ ช่วยอะไม่ต้องช่วยแต่อย่าไปถีบน้อง ให้เจมมี่ก่อนอ่ะ ให้เจมมี่ก่อน เอาลงมาเลย Dany ตามมาเลย พี่เจมี่ เอาลงมา เร็วๆ เอาหลบทางให้เพื่อนด้วย เอากิ้งออกมาจากทางเลยลูก สูงไปไหมคะคุณ สูงไปไหมคะคุณ คุณคนนั้นนะคะ ไอ้เจ้าเด็ก2 ขวบคนนั้นอะฮะ
ไปวิ่งกันอีกไหมแดนี่
มาฝึกรอดอเหรอ อิ่มอิ่มอยู่กินอิ่มอิ่มอยู่ไม่ไหวมั่งวิ่งอ่ะ มาฝึกรอดอเหรอคนเนี้ยฮะ เดี๋ยวนี้ออกมาก่อนเร็วพี่เขาจะเล่น
แล้วก็พอดิพอดิเฮ้ย พอก่อนได้ไหมเดี๋ยว Oh, hello guys, what do you come? อ่ะเฮ้ยพอดี ฉันชอบอาหารมากที่สุด No you didn't. เนาะไป
เดี๋ยวนี้หลบก่อนเดี๋ยวพี่เขาโดดทับตัวหรอก
เฮ้ยฉันไปเอง
เดี๋ยวโดดทับน้อง
เชียว เย้ ฮ่า นิ้วกลาง เด้ ไอ้คือที่ ลงมาเร็วลงมาเร็ว ลงมาเร็วทำเข้าลงมาเร็ว ไอ้ดาราเกาหลีมาเหนื่อย ดาราเกาหลีสองคนว่ะ ดาราเกาหลีสองคน กูก็ดาราเกาหลี
เบาๆนะคะเบาๆนะคะเดี๋ยวน้องร่วงนะ แดนนี่ขึ้นได้ไหม นี่ก็คือชิงช้าลับไง เฉพาะเด็กเท่านั้นถึงจะเล่นได้ไม่งั้นอย่างพี่เจมี่สูงเกินแล้ว ยืนเลยเหรอ ยืนเลยเหรอ
ส่วนอันนี้ก็คือ Happy Train นะคะ เอาใบเสร็จมาขึ้นได้ วันธรรมดา มีทุกๆ 30 นาที ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ก็ทุกๆ 15 นาทีก็ออกแล้ว
3-6 ปีเจมี่เกินไปเยอะอยู่นะเนี่ย
จำกัดความสูงที่ 90 ถึง 120 ด้วยพี่เจมี่เกินไปเยอะแล้วนะ ต้องเล่นระวังระวังน้องหน่อยนะ
อ้าวออกมาเจมี่ปีนออกมาดิ
ไหนก็คือน้องเจอที่ เราจะ
ข้างในเอาไว้ bounce ไหน bounce ให้ดูหน่อยสิ
มีเพื่อนนั่งอยู่ไม่เคยสนุก
อ่ะมาแล้ว เล่นไปตั้งเยอะแล้ว อะไรไหม โอเค you need one so ด่านหนึ่งก็คือ Little House ดูดิแดนนี่ ดู skill การปีนใช้ได้แล้วเนี่ย ฮะ
ตรงนี้ควรจะมีพวงมาลัย
เออ อ่ะ แล้วตรงนี้ก็คือเป็นสไลเดอร์ที่เด็ก7 ขวบไม่ควรจะลื่นเพราะมันเจ็บตูด มันสำหรับเด็กเล็ก
ดูนะ ดูนะ
เจ็บตูดใช่ไหมอ่ะ โอเคเอาทางไหนต่อ เอาให้ครบนะ เอาให้ครบทุกสไลเดอร์นะ Big House นอนลงมาได้เลย โห คราวนี้ไม่ล้มแล้วใช่ไหม เจ็บตูดไหม
ไม่เจ็บตูด
เจ็บตูดไหม
ไม่เจ็บตูด
โอเค ไปไหนต่อ เป็นไงคะ เครื่องเล่นที่นี่
ดีตรงนี้แหละ
เหนื่อยเลยใช่ไหม น้องยังแรงเหลือพี่หมดแล้วเหรอ What is that?
Riding Fluffy.
Fluffy อ่ะพี่จะมี่ลองเข้ารูดิเข้าได้ไหมแดนนี่เข้าได้ไหมเข้าตัวหนอนเนี่ยเพราะหนอนมันตัวเล็กมากเลยนะเนี่ยหมามาว่าเข้าไม่ค่อยได้นะพี่เจมี่ตัวโตขนาดนั้นเอาไหวเหรอ อ๋อ <laughs>
Hide and seek.
Hide and seek where? เจ๊เอ๋ โอ้ยรถไฟมาแล้วอาย่าชวนไป Hide and seek ที่ไหนอะ โอ้โห ปีนเก่งมากเลยนะเนี่ย ไหน โอ้โห นู่นๆไปตามพี่เจมี่เลย เอาไหวไหมไหวไหมไหวนะ เก่งมากเลยนะเนี่ย โอ้มาเลยมาเลยสไลด์เลย มาเลย
ไม่เข้า
เข้าทางนี้ไงใช่เข้าทางนี้มีรถไฟจอดอยู่ด้วย Happy Train อันนี้ก็สำหรับโตหน่อยแต่แดนนี่เขาก็เล่นได้นะพี่เจมี่ไปต่อแล้วก็เนี่ยอันนี้ฝั่งนี้มีอะไรมั่ง
จริงตอนนั้นลืมเปิดคลิปก็เลยเล่นไปใช้เยอะรีวิวไป
อันนี้อ่ะ ไม่ต้องบอกหรอกเจมี่ไม่มีใครเขาอยากรู้
วิ่ง มามาสวิงให้หน่อย
ชิงช้าแบบสองอันเหรอ
มามาสวิงให้หน่อย
ปีงเองดีวะ
ก็เจมี่ต้องนั่งตรงนี้อ่ะ
ฝั่งนู้นก็ได้ ได้รีวิวอะไรบ้างครับอันนี้ก็คือ
แม่หิวข้าวเลยอ่ะ
<laughs> ไปกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมานะอาย่า
อาย่าเดี๋ยวค่อยมาเล่นพรุ่งนี้ก็ได้
โอ้ยพี่เจมี่ไม่ได้เรื่องไปมาไปถ่ายแดนนี่ดีกว่า เป็นไงมั่งครับเล่นครบถึงไหนแล้วครับ เอาเลยไหนแดนนี่โชว์เลยนะครับอันไหนที่แดนนี่ favorite ชอบที่สุดคืออันไหน ชอบที่สไลเดอร์ไหนครับลูก ชอบสีแดงนี่ใช่ไหม โอ้ มาเลย อ๋อ <laughs> อันนี้คือชอบมากชอบที่สุดก็คืออันนี้เพราะมันสามารถปีนได้ด้วยนะคะ ไหน สนุกมากเลยอ่ะลงมา It's orange pop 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 and green pop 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 โอเค อ่ะ โอ้ เจ็บไหม ไหนต่อ <laughs> ตรงไหนดี มือรีวิวของมาม่าอ่ะมาเร็ว What color you like? You like orange? Yellow? Or red? ได้เหรออันเนี้ยได้เหรอ เอาสไลด์ลงมา red color one, the biggest one and the fastest spiral slider. Okay, go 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 go. Wow. <laughs>